สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนมื้อนี้พามาเบิง เพิ่นมาซอยเพิ่นพี่น้องค่ะ <laughs> มาซอยเป็น เฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยเพิ่นเนาะ เพิ่นมาเทปูน รอบๆเมรุค่ะพี่น้อง ยายปนอาจจะเว้าบ่ชัดเด้อเพราะว่าใส่แมสค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะหลายผู้หลายคนเพิ่นก็มาซอยกันเนาะไทบ้านร่วมทีมกันมาเทิงพ่อผู้ใหญ่ ผู้ซอยคณะอสม.แล้วก็ ไทบ้านสุผู้สุคนเนาะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาซอยกัน เทปูนรอบๆเมรุค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะงบประมาณที่พี่น้องป้องปายมาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> มาซอยกันสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นกฐินบ่ว่าสิเป็นผ้าป่าเนาะค่ะก็ได้อันนี้ละค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ กะเทปูนรอบๆบริเวณนี้ค่ะพี่น้องเอาสาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อพาพี่พาน้องมาชม อ่าน บรรยากาศอยู่โคกอยู่ป่ามื้อนี้ค่ะ ส่วนโซนทางผุนก็สิเป็นแม่ครัว ค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ้านน้อยๆงบประมาณบ่หลายค่ะพิกัดอยู่ หนองบัวลำภูบ้านท่าศิลาตำบลบ้านค้ออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะพี่น้องค่ะ บ้านน้อยๆค่ะแต่ว่าเป็นอันนึงอันเดียวกันเนาะ รวมแรงรวมใจสามัคคีกันค่ะพี่น้องงานทุกอย่างค่อยสิสำเร็จเนาะ ค่ะ ผู้ใดได้ผ่านเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ สาธุสาธุค่ะพี่น้องสาธุบุญด้วยกันยายปนอาจสิมาบ่โดนเด้อพี่น้องเด้อ แดดมันร้อนค่ะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุผู้สุคนที่เขามารับชม ซอยเป็นกำลังใจให้ยายปนกดไลค์กดแชร์ให้ยายปนนำแน่เด้อ กด Subscribe ให้ยายปนนำแน่ <laughs> บ่รู้จักดอกว่าอีหยังคือ Subscribe เนาะพี่น้องแต่ว่าว่าไปสั่นละ เอา ขอบคุณสุผู้สุคน ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณและสวัสดีค่ะสาธุสาธุ